สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พาชม ผักชีล้อมที่ปลูกไว้ค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มเก็บไปกินได้แล้วค่ะ เริ่มงามแล้ว เริ่มแตกยอดเริ่มงามแล้วค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ค่ะ ปลูกง่ายได้กินเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งเดือนก็ได้กินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดก้านของเขาแบบนี้เนาะไปกินได้นะคะ ผักชีล้อมค่ะ วันนี้จะมาปลูก ตั้งโอค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ค่ะ ตั้งโอที่เราซื้อมากินเนาะเรากินยอดของเขาแล้ว เราก็เอาตัดท่อนทาง รากเก็บไว้แล้วเราก็มาปลูกนี้ปลูกใส่ตะกร้าค่ะ คือว่ามันก็เล็กไปเนาะแล้วก็ มีอันนี้ค่ะ มีวงล้อค่ะเนี่ยค่ะ วงล้อแล้วก็ดินเก่าเนาะแล้วก็จะมาปลูก ผักชีผักตั้งโอนี่ใส่ค่ะ ถ้าดินเราดี แบบนี้วงล้อใหญ่ประมาณนี้ ตั้งโอจะต้นใหญ่ต้นสูงค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็จะเก็บกินได้นานค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาแตกรากแล้วนะคะ แตกรากแล้ว รากเดินดีแล้ว แล้วก็มียอดมีใบแล้ว แล้วก็จะทำการปลูกเลยค่ะ อันนี้รากดีมากๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่ยำใส่ แกงจืดเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชมและทีนี้เราก็จะมาโกยดินกบค่ะนะคะ เรา ขุดขึ้นมาด้วยอันนี้ค่ะ แล้วเราก็กดนิดนึงค่ะ ค่ะ เขามีดินอยู่แล้วเนาะเขามีดินอยู่กับรากเนาะ เขาก็จะไม่เฉาแล้วก็จะโตเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นดินเก่าค่ะคุณผู้ชม ดินเก่าอยู่ในวงล้อรถเนาะมันก็มีขี้วัวขี้วัวนี่ จะ อยู่ได้นานค่ะ ค่ะ เรานำมาอนุบาลใส่ตะกร้าไว้เขาแตกยอดแตกรากดีแล้วเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมนะคะเราก็จะมี ตั้งโอไว้ใส่แกงจืดไว้ใส่ ยำ แล้วค่ะเนี่ยค่ะ เด็กหน่อยก็จะงามสะพรั่งค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดเนาะ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ที่ทำไว้เนาะ เชื้อเดินดีมากค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นนี่ขอบอกสุดยอดเลยกลิ่น อันนี้จุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้กะได้ตวงเนาะ กะเอาค่ะ อันนี้คือที่เรา อนุบาล ตั้งโอไว้เนาะนะคะเป็นตะกร้าค่ะแล้วก็เอาใบตอง ใส่ไว้ใส่รอบๆเนาะกันดินไหลค่ะแล้วก็เราก็จะเอาดินมาเสริมค่ะคุณผู้ชมนะคะ ดินมาเสริมนะคะ ดินมาเสริมลงไปเลย เขาก็จะได้งามอยู่นี่ค่ะนะคะ ทีนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราเดี๋ยวนำมาลดค่ะ เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะคุณผู้ชม นะคะ เดี๋ยวเรามารดอันนี้กันค่ะนะคะ วันนี้ครึ้มๆด้วยค่ะคุณผู้ชม ครึ้มๆผักไม่เหี่ยว นะคะ เหมาะกับการปลูกผักมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าร้อน เหมาะสำหรับปลูกตั้งโอนะคะถ้า เป็นหน้าฝนนี่จะเน่าค่ะคุณผู้ชมจะเน่าค่ะ นี่ค่ะ ตั้งโอของเราก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะนะคะ รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ ทีนี้เราก็จะมีตั้งโอไว้เก็บกินแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เนี่ยค่ะ วงล้อมหัศจรรย์เนาะ แล้วก็ปลูก เนี่ยค่ะ ผักชีล้อม ตั้งโอ๋ค่ะ